จากปากเพื่อนสนิทเชียร์ ฑิฆัมพรหลังเลิกไฮโซบิ๊กตอนนี้เป็นยังไงบ้าง จบรัก 4 ปีไฮโซบิ๊กตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มิ้นเพื่อนสนิทของเชียร์ได้เปิดเผยว่าคือคู่นี้เหมือนเขามีการคุยกันมาแล้ว เชียร์ก็เครียดเหมือนกัน ปิดฉากความรักกันไปอีกหนึ่งคู่สำหรับคู่ของนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินนท์กับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กธนพลเบญจรงคกุลโดยทางบูมสุภาพรวงถ้วยทองได้ออกมา confirm ในรายการทัวร์มาลง ว่าทั้งสองคนปิดฉากรักกันเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงมิตรภาพที่ดีต่อกัน หลังคบหากันมานาน 4 ปี ล่าสุด 13 ธันวาคมในรายการข่าวใส่ไข่ มินเพื่อนสนิทของเชียร์ได้เปิดเผยว่าคือคู่นี้เหมือนเขามีการคุยกันมาแล้วเจอเชียร์ล่าสุดก่อนไปญี่ปุ่นเหมือนเขาอยู่ด้วยกันสองคนแล้วรู้สึกพอได้คบกัน มาถึงจุดหนึ่งว่าเราจะไป step ต่อไปจริงๆแล้วไม่มีปัญหาอะไรกันเลย มือที่สามไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลยเข้ากันได้ดีเข้ากับที่บ้านได้ดีมีหลายๆอย่างเราจะไปยังไงกันต่อในอนาคตไม่ใช่เรื่องของแต่งงานเขามีการคุยกันแต่ละคนมีหน้าที่จุดมุ่งหมายในชีวิตก็คุยกันสุดท้ายก็คือหรือมันยังเชียร์ก็เครียดไม่ได้มีอะไรไม่ดีกันเลยเหมือนยังไม่ดีพอกันเป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าคนก็ให้กำลังใจกันเยอะเขาก็ขอบคุณทุกๆคนที่เอ็นดูในทุกโมเมนต์เขาไม่ได้ทะเลาะกันเกลียดกันมันเป็นการพูดคุยกัน